ตัวเราใจนะวันนี้มีมาฝากให้ 2 ตัวเหมือนเดิมครับจานนะครับเมื่อวานนี้ UCL นะครับไม่สวยเลยครับ2วันติดๆครับต้องขอโทษขออภัยนะครับไม่ขอแก้ตัวครับเริ่มกันใหม่นะครับหนึ่งตัวแรกวันนี้ก่อนจะรับฟังครับจานฝากกดหัวใจ แล้วก็กดติดตามให้กันเยอะๆหน่อยนะครับหนึ่งตัวแรกครับวันนี้ไปดูที่มิดทิแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับราซิงเกงครับทั้งคู่ไม่ต้องพูดถึงในด้านเกมรุกครับดีมากๆแล้วก็มิดทิแลนด์ชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะทำประตูได้เยอะครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองมุมที่ปลอดภัยที่สุดผมว่าวันนี้ขึ้นสวรรค์ครับอาจารย์น่าจะปลอดภัยที่สุดในวันนี้ให้มองขึ้นสวรรค์ทางเดียวเป็นหนึ่งตัวแรกครับส่วนที่2ครับอาจารย์ไปดูสเตลบูโคเรสครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับเฟนุสครับทีมใหญ่จากฮอลแลนด์วันนี้บินตรงครับถึงโรมาเนียอย่างสเตลบูโคเรสครับผลงานปีนี้ต้องยอมรับว่าสเตลบูโคเรสเองไม่ได้ดีมากครับอาจารย์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกับการรับมือกับเฟนุสที่กำลังมั่นใจเกมล่าสุดอัดมาตั้ง6ประตูครับวันนี้ยังไงตัวที่2มองเฟนุสสอบผ่านได้เลยครับนี่คือ2ตัวตัวใจที่เหลือเจอกันในสมาคมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ